ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับการรีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับ ตัวละครใหม่ที่เพิ่งมานี่แหละนะครับ พี่ไทระนะฮะ อือหือ ค่อนข้างจะแบบว่าเท่นะ เออตัวนี้ผมหมดไป ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบใบนะครับ ได้มานะฮะ ก็ในคลิปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าตัวละครมันเก่งไหม มันเก่งยังไง damage มันขนาดไหนนะครับ เป็นตัวเล่นอะไรยังไง ใส่ของยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยไปดูที่ status ก่อนนะ ก็ เอ เอส สองอย่าง เอ ที เค กับ Defense นะครับ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพี่แกมี สอง โหมดนะครับ เป็นโหมด อ่า Attack กับโหมด Defense นะครับ โจมตีป้องกันนั่นแหละนะครับ อ่า สองโหมดนี้ต่างกันมากแค่ไหนก็ ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรขนาดนั้นนะ เออ เฉยๆนะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้น่าจะเอาไว้เห็นเขาว่าตีบอสกันนะ เอาไว้ตีบอส พี วี พี ได้ไหมได้ ผมเจอมาแล้ว โหด โหดอยู่นะ เล่นโหมดป้องกันก็คือ ค่อนข้างโหดเลย กัน damage โคตรดี เออ เรียกได้ว่ากัน damage ดีมาก ก็คือ อ่า เรียกง่ายว่าโกเซน ยูกิโกเซนผมตีไม่เข้า เออ ตีแบบไม่เข้าเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู skill กันก่อนละกันเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ skill ที่หนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการโจมตีแบบทั่วไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านเลยแล้วกันนะ อ่า ไปดูที่ skill สามก่อนแล้วกันนะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงข้าม เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อ่า skill สามเนี่ย มันจะโจมตีทั้งหมดนะครับ ตีหมู่ สาม ครั้งนะครับ แต่ละครั้งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตอนนี้อัพเต็มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ อืม โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายจริงนะครับ แก่ศัตรูเป้าหมาย หนึ่ง ตัวที่เราเลือก ก็คือจะมี หนึ่ง ตัวที่โดนความเสียหายเข้าไปหนักๆเนี่ย ตรงเนี้ย ปึ๊บ ตรงเนี้ยนะครับ หนึ่ง ตัวก็คือ damage ทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ย จะโดน หนึ่ง ตัวจะแบ่งออกมาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ แรงมากๆนะ ซึ่งอันนี้มันเป็น damage damage จริง ซึ่ง damage จริงมันก็คือ damage เข้า pure ๆนั่นแหละนะครับ ก็คือตีหมู่ปุ๊บ แล้วก็เอา damage ที่ทำได้อะนะครับ มาโจมตีใส่อีกตัวหนึ่งที่เราเลือกสุดท้ายด้วยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจแต่ขอดูก่อน อ่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามครั้ง อันนี้จะเป็น buff buff โจมตี buff true damage true damage นี่ไม่ติดขีมันอธิบายแค่นั้น กี่เปอร์เซ็นต์อะ cover เจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage true damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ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 อ่ะ true damage หายไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงนะครับ true damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ก็คือท่านี้เป็นท่าโจมตีหลักนะครับ อะไรที่ทำให้พี่แกเก่งครับ มาดูที่ passive นะ เห็นไหม buff เต็มไปหมดเลย อันนี้จะเป็น buff โจมตีกับ buff defense นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็คือ skill ที่สองนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ หากพลังโจมตีของพี่แกเนี่ยมากกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันตัวเอง จะเข้าสู่โหมด Attack นะครับ แล้วก็หากไม่เป็นตามนั้นจะเข้าสู่โหมด Defense นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าพลังโจมตีเยอะแค่ไหนนะครับ อ่า skill นี้จะทำงานแค่หนึ่งตัวบนสนามนะครับ แล้วก็เมื่อกดใช้นะครับ จะสลับโหมดกันนะครับ แล้วก็เร่ง trap turn อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ก็คือ ก็คือแค่สลับโหมดนะครับ skill กดใช้อันนี้นะฮะ คำถามคือ skill สลับโหมดอันนี้ มันสลับโหมดเพื่ออะไรนะครับ โหมดโจมตีนะครับ ถ้าอยู่ในโหมดโจมตีก็คือจะมี stack นะครับ stack นะครับ เมื่อกดใช้ skill สามนะครับ จะเสริมแกร่งเข้าไปนะครับ อ่า ทุกครั้งที่เสริมแกร่งด้วยวิธีนี้จะเพิ่มตัวคูณความเสียหาย skill หมู่ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น เป็นโหมดโจมตี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดป้องกันก็คือจะเพิ่ม อ่า ต้านสถานะ ใช่ไหม เพิ่มต้าน หนึ่งร้อย เมื่อได้รับความเสียหายจะ recover สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจริง ไม่ใช่ความเสียหายจริง ความเสียหายที่ได้รับ อ่า แล้วก็เสริมแกร่ง อ่า buff เนี้ยหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือทาง buff โจมตีทาง buff ป้องกันเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรอะ จะมีทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เมื่อเสริมแกร่งครบ สาม สาม ขั้นในแต่ละ ในแต่ละโหมดนะครับ โหมดไหนก็ได้นะ ครบ สาม ขั้นปุ๊บ จะเข้าสู่โหมดพิเศษนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ย อ่า skill สาม เราจะใช้ skill สาม ได้ อ่า ฟรีเลยนะครับ ฟรีหมายถึงว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบศูนย์ไฟนะ คือ skill สาม เราจะลดลูกไฟจาก สาม เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ลูกไฟนะครับ เพราะว่า อ่า พอเข้าสู่โหมดเนี้ย การใช้ skill สาม จะลดลูกไฟลง สอง ดวงนะครับ และหลังจากออกจาก อ่า โหมดนี้ปุ๊บ ก็คือพวก debuff พวกอะไรก็แล้วแต่จะลดลง หนึ่ง หนึ่ง turn นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันน่าจะล้างไปเลยนะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร หนึ่ง หนึ่ง turn ก็ถือว่าไม่แย่ ซึ่งไอ้โหมดนี้ถ้าสมมติว่าเราติดแบบสตง stun อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา มันไม่ได้บอกว่าถูกล้างไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้า เข้า turn ในโหมดนี้ แปลว่ามันจะต้องโดน stun โดนอะไรอย่างงี้ด้วยถูกไหม แต่การที่เข้าโหมดนี้ปุ๊บ แปลว่า buff จะต้องกดใช้ แปลว่า turn ก่อนหน้านี้เราจะต้องกดใช้ แปลว่าก่อนหน้านี้เราจะต้องไม่ ไม่ ไม่ติด debuff อะไรนะครับ ไม่ติดพวก debuff แบบควบคุมนะฮะ ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ สรุปง่ายๆเลยนะ skill สองเอาไว้สลับโหมดนะครับโจมตีป้องกัน ซึ่งแต่ละโหมดมันก็จะเพิ่มความเสียความสามารถในแต่ละอย่างอ่าโหมดโจมตีก็จะเพิ่ม buff การคูณความเสียหาย โหมดป้องกันก็จะมี recover เลือดเพิ่มต้านทานนะครับ ประมาณนี้ ส่วน skill สามก็โจมตีอย่างเดียว เลือกหนึ่งตัวที่จะโดน damage แบบมหาศาลนะ damage จริงนะครับ ซึ่งถ้าตีบอสก็คือต้องเลือกบอสนะครับ ถ้าตีใน พี วี พี เราก็ต้องเลือกตัวที่อ่อนแอหรือตัวที่อยากฆ่าประมาณนี้ อ่ะเข้าใจง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะไป test damage กันนะครับ มิตามะที่แนะนำนะครับ จะเป็นหลักๆเนี่ย ก็เป็นสาย damage เนาะอ่าเล่นได้หลายอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าไปเล่นในสถานการณ์ไหนนะครับ เป็นอันนี้ก็ได้ เป็นพูดเงาก็ได้ เป็นฟีนิกซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆที่เห็นแนะนำกันจะเป็นพวกอ่ากระดูกขาว จะเป็นอันเนี้ยวิสเนี่ยนะครับ แล้วก็อันที่ผมใช้ก็คือเป็นอันนี้นะครับ ไม่ต่างกันมากนะ ก็คล้ายๆกันนะครับ จริงๆใช้ได้หลากหลายมากที่เป็นสาย damage ใช้ได้เกือบหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตีหมู่ด้วย ตีหลายฮิตด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวไป test damage กันนะครับ ปึ๊บ ทีมที่จะไปลองก็อาจจะไปลองใน ในบอสในอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ดูว่ามีอะไรตีบ้าง damage ก็ผมมองว่ามันมันอาจจะดู over นิดนึงนะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมนะครับ อ่ะปึ๊บ เดี๋ยวขอไปเลือกของกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นคริใช่ไหมไปโอเคอู้ของดีของดีเก็บไว้ก่อนหมับ เก็บปึ๊บ อ่า ตีไหนไหนดี ในนี้ได้ไหม อันนี้ใช้ร้อยหนึ่งโหไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ อ่ะ test ขอ test หน่อยละกัน ปึ๊บ ทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมนี้เนาะ อ่า อามา นะครับ ฟูเกน นะครับ มา buff แล้วก็พี่ไทระของเรา นะฮะ ทีมจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อ่า ไหนๆก็ไหนๆรอบนี้ผมจะขอแบบว่า อ่า เอาอามาออกแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ดู damage แค่ตัวเดียวนะครับ จะได้ดูแบบขอดู damage ของพี่แกเลยว่าแบบทีม full เนี่ย แบบเนี้ยมันเป็นแบบยังไงนะครับอุ๊ยจริงๆอยากเอาน้องไอ้นี่มาจังเลย เอาตัวนี้เข้าแทนแล้วกัน
お主らは運命で結ばれておるぞ。
ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับเอาไว้ buff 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 นะ ไป ลองดูว่า
熱きグレンの前だ。
จะไหวไหมจะรอดไหม
小鳥は去れ。
ปึ๊บ
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
buff buff
山にはそれぞれの役目がある。
buff โห turn จะถึงไหมเนี่ย Damage มา ตุ้ม ตุ้ม โอ้โห โอ้โห
どんなに遠い道のりでも、
สี่แสนเหลือห้าหมื่น
我は必ず縁を結びに行く。
นี่คือพลังของการตีบอส แรง คือถือว่าแรงอยู่นะ
大丈夫。
คือมันดูเหมือนไม่แรงเนาะ
雨は道を示して。
แบบดาบพึ่งพึ่งไปอย่างเงี้ย
ついてきて。
คือมัน มันไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ เออ ผมเข้าใจ แต่ว่า ภาพรวมคือ พอ พอเห็นเป็นตัวเลขแล้วอะ มันค่อนข้างโอเวอร์อยู่นะครับ อ่ะ ไปลองหาโหมดโหดๆหน่อยดีกว่า เออ ผม ผมรู้สึกว่า ไหนขอลองไปลองข้างนอกหน่อย อันนี้มันโหมดแบบกิจกรรมเผื่อมีบงมีบัฟอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เสริมหรืออะไรอย่างงี้อีก จะดูโอเวอร์เกินไปนะครับ อันนี้ตีได้ไหมโทเทมเนี่ย อ่า ตีได้ด้วยตีมังกรแล้วกันนะฮะ มังกรสาม มังกรนี่มันเลือดเยอะนะ มันเลือดห้า ประมาณสี่ห้าแสนนะ ใช่ไหม ผมก็เลยจะชอบแบบมา test ในนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ
風蓮よ
เอาไป
灰の大地に春燃えて。
มีตัวนี้แล้ว อ่ะ ผมขอ test เอาตัวนี้เข้าแล้วกัน ชึบชึบ ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้
お主らは運命で結ばれておるぞ。
แล้วก็ อ่า สักครู่นะฮะ อันนี้มีตัวอะไรให้ ให้เอาลงแล้ว ก็ต้องเป็นชูเทน จึ๊บ ชูเทนอยู่ไหน นี่ แทนเอามา ประมาณนี้
離れよ。じきに噴火が始まる。
มา damage เลือดบอส ห้าแสน นะฮะ
縁は強要するものでも妥協するもの
ปึ๊บ
我を甘く見るな。
でもない。
damage รวมๆแต่ละตัวตีกันก็ยัง ห้าแสนหนึ่ง อยู่ อ่ะ รอดู
山にはそれぞれの役目がある。
มันจะได้สักเท่าไหร่ แต่มันแบบแต่มัน มัน มันเป็นบอสตัวเดียวไง damage ของพี่แกจะแรงก็ต่อเมื่อแบบมี มีลูกน้องเยอะๆจาก
我が必ず
ห้าแสนหายไปแสนหนึ่งนี่คือตัวเดียวนะ
お主を幸せにしてみせよ
ตัวนี้จะเก่งกับตัวพวกมอนหมู่
う。
นะครับ
痛くないのじゃ。
เพราะว่ามอนหมู่เนี่ยมันจะทำ damage ได้หลายตัว แล้วมันจะเอา damage จากแต่ละส่วนเนี่ยมาลงที่บอส get มาที่มันแรงเพราะว่ามันตีหลายตัว แต่นี่มันตีตัวเดียวมันก็เลยเอา damage จริงเนี่ยมาลงที่บอสได้แค่ตัวเดียว
大丈夫。雨は道を示してくれる。
ついてき
นะครับ ประมาณนี้ อืม แต่ว่าต
どんなに遠い道のりでも
ี skill หมู่ แต่ว่าตีเดี่ยวแสนหนึ่งก็ถือว่า
我は必ず縁を結びに行く。
แรงเอาเรื่องอยู่นะ เออ ตุ๊บๆ ดูดิ ห้าหมื่น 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 แต่ละฮิตอะ ก็คือเอาเรื่องนะ นี่คือ นี่คือตีไปสอง
縁は強要するものでも
สองรอบนะ เออจากห้าแสนเหลือสามหมื่นละ
妥協するものでもない。
ก็ถือว่าไม่ ไม่แย่นะครับ อ่ะ ตีๆไปเลย
離れよ。じきに噴火が始まる。
อันนี้คือให้ดู damage แบบว่าแบบไม่มี buff ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นบอสตัวเดียวด้วย ถ้าเป็นหมู่เนี่ย ก็แรงเห็นป่ะ สี่หมื่น ฮิตหนึ่งสี่หมื่น คือตัว damage มันอาจจะดูเหมือนน้อย แต่ว่าไอตัว skill damage อะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูเหมือนน้อย แต่ว่าพอทำ damage จริงๆเนี่ย มันค่อนข้างแรงเลย อ่ะ กดผิด อ่ะ มาลองในโหมดนี้แล้วกัน ตีได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องหกโมง ปึ๊บ อ่า ข่าวลับดูซิ ข่าวลับมันจะขนาดไหน เอาข่าวลับอะไรดี ดุกด้วย ดุกได้ไหม นี่ดีกว่า มังกร อ่า ข่าวลับมังกร จะไหวไหมเนี่ย damage มันจะพอไหม เอ้ย ตีมังกรมันมีเงื่อนไขไหมนะ คือถ้า ถ้าเป็นด่านที่เป็น เป็นเงื่อนไขอะ ผมก็รู้สึกว่ามัน มันยากนะ เออ มันจะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูตัวหน่อย อืม จะได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ แทนามา
お主らは運命で結ばれておるぞ。
อ่ะ ลองลองดูลองลอง test damage
熱き紅蓮の前だ。小鳥は去れ。
ตุ้ม มังกรได้เล่นก่อน
我が必ず
โอเค
お主を幸せにしてみせよう。
โอ้โห มาถึง ตีไปทีหนึ่ง
四、五、六、七。
บัฟ ปึ๊บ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 
山にはそれぞれの役目がある。
บัฟก่อน มา เลือดเท่าไหร่ล้านหนึ่ง มังกรเลือดล้านหนึ่ง ปึ๊บ โอ้โห damage เท่าไหร่อ่ะ ดูไม่ทัน
我を甘く見るな。
ก็ถือว่าเข้าดูไอ้ตัวเนี้ยเกือบตาย น้องป๊อกแป๊กเนี่ย น่าจะโดน damage ไปหนักอยู่นะ
そんなことをしても幸せにはなれ
ตัวอื่นเห็นปะ โดนไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อืม นี่แต่น้องป๊อกแป๊กเนี่ย ใกล้ตายละ
我を甘く見るな。
อืม ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ
縁は強要するものでも
ฮิวสองฮิว
山の重みを知れ。
妥協するものでも
น่าจะมีล้างสถานะมาด้วยนะ เออ น่าจะใส่ของล้างมาด้วย
山は揺るがない。
โอ้โห damage
我を甘く見るな。
เฮ้ย
しないとは。
ไปตีพวกเดียวกันเองได้ไง buff หายเนี่ย โอเค ตัวไฟยังอยู่ ตัว buff ยังอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ตายสักทีอ่ะ
四、五、六、
อ่ะ ผมจะเล็งไว้ที่มังกรนะ ปัก ปักหัวไว้ละ
離れよ。じきに噴火が始まる。
ปึ๊บ เอื้อ เกือบตาย อื้อ ฮิวมาหน่อย กันตาย โอ้ เราเทิร์นผลักไปถึงไหนอะ อื้อ โดนใบ้นะครับ พอละ ดูทรงไม่น่าจะรอดนะ <laughs> ทีมมันบางเหลือเกิน เออ damage เราก็แบบแค่นี้นะ ไหนมันมีด่านไหนที่ผมสามารถ test damage ได้ อ่ะ กระจงดีกว่า กระจงสิบ ผมว่าน่าจะ test damage ได้อยู่ อ่ะ ขอลอง
熱き紅蓮の前だ。
นะครับ ด่านสุดท้ายแล้วกัน
小鳥は去れ。
ปึ๊บ
我が必ずお主を幸せにしててみせよう。
อือหือ รู้สึกว่ามันจะบาง บางเป็นพิเศษนะ
大丈夫。雨は道を示してくれる。
หมดตีปะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห สี่หมื่น สามหมื่น อะ ดาเมจก็แรงอยู่นะ
離れよ。じきに噴火が始まる。
อืม คือถ้าใส่
どんなに遠い道のりでも、
อ่า เนนเอสพีเข้าไปนี่อาจจะโหดนะเพราะว่า
我は必ず縁を結びに行く。
ลดเลือดด้วย ได้บัฟจาก อ่าทูเทน
大丈夫。
อะไรอย่างนี้อีก
雨は道を示してくれる。
ปึ๊บ เรียบร้อย หมดตี้
熱き不練の前だ。小鳥は去れ。
กระจ้งสิบ ถึงด่านมันจะเก่าแล้ว แต่ก็ยังเก๋าอยู่ อ่า อือ อย่างน้อยก็ได้จ้วงสักทีนึงอ่ะ
縁は強要するものでも、妥協するものでもない。
もっと旅人は奴隷地獄のように地獄のようにもっと旅人は奴隷じゃない。強く。
เฮ้ย โห ดู ดูตัวเลขฮิว บัฟ
山にはそれぞれの役目がある。
บัฟ บัฟ
僕たちの故郷を守る。山は
อ้าว เราไม่ได้ตีไง
揺るがない。もっと強くなら、もっと強くなら、もっと強くなら、もっと
อือ
痛くないのじゃ。
ฟาดเข้าไปหนึ่งที
強くならない。
มับ โอ้โห ยกตี้ ดาเมจหายกตี้เลยครับ
我は必ずお主を幸せにしてみせよう。
เกินไปปะ เออ ดาเมจเกินไปนะ คือกว่าตัวเก่านี่กว่าจะตีตายนะ
どんなに遠い道のりでも、我は必ず
ตัวนี้แบบยกตี้ดูนะ
縁を結びに行く。
ปึ๊บ โอ้โห ห้าหมื่น พลัง damage ช้านิดนึง แต่ว่า buff ตึงมากนะครับ ถือว่า damage แบบเอาเรื่องจะจัดเลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับ พี วี พี ได้ พี วี อี ได้ โหดนะครับ น่าจะเล่นได้ยาวๆนะครับ สำหรับคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะ อ่า สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย